สวัสดีค่ะ มาจ้ามาทำขนมเข่งกล้วยน้ำว้าจ้ะ อันนี้ซื้อกล้วยน้ำว้ามีอยู่3ลูก สุกงอมแล้วจ้า ใกล้จะถึงตรุษจีนแล้ว มารีบทำขนมกันดีกว่าจ้า วันนี้ทำขนมเข่งกล้วยน้ำว้านะคะ เราจะมาบี้ก่อนนะไม่ต้องให้ละเอียดมากนะคะ แล้วแต่ชอบเลยไม่เป็นไรนะคะ จะละเอียดประมาณไหนก็แล้วแต่นะคะ เรามาบี้ก่อนจ้า มาบี้ก่อนนะคะ วันนี้ก็จะรีบหน่อยนะคะ เพราะว่ามีช่างเข้ามาทำแก๊สให้ ก็จะทำแบบรีบๆนะคะ โอเคเรามาบี้กล้วยก่อน กล้วยจะใช้กี่ลูกก็ได้จ้า แป้งเราส่วนแป้งเนี้ยเราจะใช้แป้ง2อย่างนะ จะใช้แป้งข้าวเหนียวกับแป้งมันจ้ะ แป้งข้าวเหนียวกับแป้งมัน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ตามขั้นตอนเลยนะคะบี้บี้ซะหน่อยเอาไม่ต้องแหลกมากเท่าไหร่ แล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบนะคะ สูตรนี้เรานึ่งเสร็จแล้วจะเอาไปทอดนะคะ ชุบไข่ทอด อร่อยมาก อร่อยมากเลยนะคะ เราไม่กินแต่แป้งอย่างเดียวเราใส่กล้วยเข้าไปด้วยนะคะเราจะใช้น้ำตาลทรายแดงหรือจะเป็นน้ำตาลทรายขาวก็ได้แล้วแต่ชอบนะคะ มีน้ำตาลทรายแดงก็ใช้น้ำตาลทรายแดงจ้า จากนั้นเราจะใส่อันนี้มีแป้งข้าวเหนียวอยู่ประมาณ1ถ้วยนะคะ อันนี้นะคะ ใส่ลงไปจ้า มีอยู่ประมาณ1ถ้วยนะคะนี้ค่ะนะคะ ประมาณ1ถ้วยอันนี้ก็ประมาณ1ถ้วยใหญ่นะคะ1ถ้วยแกงจ้า ประมาณ1ถ้วยแกงนะคะ ประมาณ1ถ้วยแกง จากนั้นเราก็ใส่แป้งมันเข้าไป ใส่แป้งมันสัก10ช้อนนะคะ ไม่ต้องพูนมากนะคะ ใส่แป้งมันเข้าไปสัก10ช้อน 2 3 4 8ช้อนก็ได้แล้วแต่ 5 6 7 8 9 10สัก10ช้อนนะคะ10ช้อนไม่ต้องพูนนะคะ10ช้อนนี้จ้ะ ช้อนตักแกงนะคะ จากนั้นเราคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน จากนั้นเราใส่น้ำตาลน้ำตาลใส่เข้าไป กล้วยก็มีความหวานแล้วน้ำตาลก็ใส่ลงไปสัก10ช้อนนะคะ10ช้อน1หรืออาจจะไม่ถึงเราชิมได้นะคะ2 3 4 5 6เอาลองสัก7ช้อนก่อน เดี๋ยวค่อยมาชิมนะคะใส่เกลือไปสักครึ่งช้อนชา เดี๋ยวเรามาชิมได้นะคะชิมได้จ้า ไม่เป็นไรผสมแป้งเนี่ยเราชิมได้นะคะว่าจะเอาหวานประมาณไหนแต่อย่าลืมไปว่าเรามีกล้วยกล้วยก็หวานแล้วนะคะ จากนั้นเราจะมาใส่กะทิลงไปกะทิกับน้ำนะคะใส่กะทิกับน้ำลงไปนะคะ กะทิ ตามด้วยน้ำด้วยนะคะ กะทิก็ใช้1กระป๋อง แป้ง1ถ้วยแกง แป้งมันสักไม่ถึง10ประมาณ ช้อนเล็กก็10ช้อนนะคะช้อนแกงก็อาจจะไม่ถึง10ช้อนอย่าใส่พูนนะคะ ใส่พอดีพอดีจ้ะ จากนั้นเราใส่น้ำลงไปผสมน้ำลงไปนะคะ เดี๋ยวเราผสมกล้วย ก็จะได้ประมาณนี้ น้ำนี่ใส่พอดีพอดีนะคะใส่ไม่เยอะมากนะคะใส่ครึ่งของครึ่งถ้วยก็พอ นะให้มันเหลวประมาณนี้คนให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวใช้ อันนี้คนก่อน นะคะ ใช้ตะกร้อคนนะคะจะได้ละลายจะได้ละเอียดนะคะเดี๋ยวเราใส่กล้วยลงไป สามารถชิมได้เนี่ยแหละผสมเข้าไปแล้วเนี่ยเอานิ้วเนี่ยแตะเข้าไปชิมดู หวานโอเคแล้วไม่ต้องเพิ่มน้ำตาล พอเดี๋ยวจะใส่กล้วย ไม่ต้องถึง10ช้อนนะคะ ไม่ต้องถึง10ช้อนเนี่ยช้อนเนี่ยช้อนตักแกงประมาณเนี้ย ประมาณสัก6-7ช้อนประมาณนี้ชิมดูก่อนนะคะเพราะเดี๋ยวต้องใส่กล้วยใส่กล้วยเข้าไปก็สามารถชิมดูได้จ้ะ หวานประมาณนี้คือถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ มันก็ไม่ข้น ไม่เละจนเกินไปประมาณนี้นะคะพอเดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่งใส่กล้วยลงไปจ้ะ ใส่กล้วยลงไปเลยนะคะกล้วย3ลูก ประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้า คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่งประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน เราใส่น้ำเยอะเกินไปเดี๋ยวไปนึ่งมันก็จะแฉะนะคะ เราต้องนึ่งเสร็จแล้วพักให้เย็นก่อนพอเย็นแล้วมันจะได้อยู่ตัว มันจะได้ไม่เละนะคะต้องให้เย็นสนิทก่อนแล้วค่อยเอาไปทอดนะคะชุบไข่ทอดจ้า ประมาณนี้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ถือว่าใช้ได้แล้วล่ะ จากนั้นเราจะใส่อันนี้ เขาเรียกอะไรนะ ถ้วยฟอยล์ใส่เข้าไปจ้ะ ใส่เข้าไปนะคะ หรือใครจะใส่เป็น เขาเรียกอะไรอะ ถาดเป็นถาดหรือจะใส่ถาดก็ได้ก็ประมาณนี้นะคะได้ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่งเลยจ้า มาจ้าน้ำเดือดแล้วใส่ลงไปนึ่งนะคะ สักครึ่งชั่วโมง โอเค มาจ้านึ่งเสร็จแล้วนะคะ สุกแล้วจ้าโอเคนะคะ จากนั้นก็พักให้เย็นให้สนิทก่อนนะคะ มาจ้าตอนนี้ก็เริ่มอุ่นๆแล้วนะคะที่จริงแล้วจะพักให้เย็นแล้วจะทอดให้ดูแต่ว่าต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงหลายชั่วโมงนะคะกว่าจะเย็นลงนะคะ ทางที่ดีแล้วเย็นลงให้มันเย็นแล้วทีนี้ก็แช่ตู้เย็นไว้พรุ่งนี้ถึงเอามาทอดจะดีที่สุดนะคะต้องพักให้มันเย็นให้สนิทก่อนนะคะตอนนี้มันยังไม่เย็นนะคะต้องพักไว้หลายชั่วโมงกว่าจะเย็นนะคะก็เลยไม่ได้ทอดให้ดูนะคะ จะพักให้เย็นก่อน แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ประมาณสัก1คืนก่อนนะคะ หรือหลายชั่วโมงพักใส่ตู้เย็นไว้ประมาณ1คืนแล้วเอามาทอดมันจะสวยจ้ะชุบไข่แล้วก็ทอดนะคะตอนนี้หอมมากเลยจ้ะหอมนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ